ค่ะ วันนี้เรามาทำต้มจืดใส่หน่อไม้สดกันนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาปอกปอกเปลือกหน่อไม้ก่อนนะคะ พอดีเราไปซื้อหน่อไม้มาจากตลาดค่ะ นี่เลย เราก็แกะเอาแต่ของอ่อนๆไว้นะคะ ของแกะเราของแก่เราก็แกะทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็หั่นที่มันเป็นเปลือกอย่างนี้ทิ้งนะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปทำความสะอาด ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาหั่นซอยกันได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นซอยแบบนี้เลย หั่นซอยเป็นชิ้นบางๆนะคะ เขาจะได้สุกถึงกันทั่วกันเร็วนะคะ หั่นชิ้นบางๆ เราจะทำต้มจืดหมู ใส่หน่อไม้สดกันค่ะ นี่เลย โคนต้นแล้วก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้เลยค่ะ หรือใครชอบชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ ทางบ้านเราชอบชิ้นเล็กๆ บางๆ มันทานง่ายดีด้วยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยนะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปต้มน้ำกันค่ะ เราจะต้มสักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปทำน้ำต้มซุปกันเลยจ้า เราก็ใส่คนอร์ไปหนึ่งก้อนนะคะ แล้วเราก็ทุบกระเทียมใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ ใส่ซี่โครงหมูที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ใส่ให้หมดเลย สักพักถ้าหน่อไม้สุกแล้วเราก็ตักหน่อไม้ขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่เลย แล้วเราค่อยมาใส่ในในหม้อน้ำซุปเรากันนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เราก็ตักฟองออกก่อนเลยค่ะ ฟองไขมันของกระดูกอะค่ะ เราตักออกเลย ตักออกเสร็จแล้วเราก็มาต้มหมูให้มันเปื่อยเลยนะคะ แล้วเราก็เตรียมใส่หน่อไม้เราลงไปได้เลยจ้า แบบนี้เลยค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มไว้อีกหม้อหนึ่งนะคะ เราก็ตักขึ้นมาใส่หม้อนี้ได้เลยจ้า ตุ๋นไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ซี่โครงหมูมันเปื่อยก่อน แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันได้เลยค่ะ นี่หมูเราเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติได้เลยค่ะ
ชิมรสชาติกันก่อน อืม อร่อย
ได้แล้วติ
ได้แล้วดูเลยปรุงแล้ว โอเคหมกแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมปิด ท้ายกันเลยจ้า หอมๆกันไปเลย
ต้นหอมผักชีปิดท้าย
ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ
หอมเลยหอมฉุยหอมฉุย
ต้มจืดหมูใส่หน่อไม้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ก็ไปกินเปลือยเรียบร้อย
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
แก๊สได้เลย
เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ทานต้มจืดใส่หมู
ทานด้วยกันนะคะ
ใส่หน่อไม้กันจ้า สวัสดีค่ะ